ดีครับฮอดหลังเวทีแล้ว ตอนนี้คือแคบเลยเด้นี่ เอ๊ะเข้ามากับแสลงแยงเขานี่อะไรเดี๋ยวนี้ แม่ม ก็จะไปเต้นมันบ่ เออ สวัสดีครับ เฮ็ดหยังอีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อว่า
หลายคนนั้นอยู่จังหน่อย
พ่อเอามาหลายสิบหัว
เอามาจาก จุกหนึงพุ่นละ
เฮ็ดอีหยังอีกเอาเนื้อมาใหม่อีกตินี่ ง่าย
มาแต่อัน
FC เพิ่นเอามาฝาก
อ๋อ
ได้แล้วพ่อ
เราไปแล้วไอ้เราเอามาโลด
ไม่
มาก็เอา ใส่ห้างมาพอ
FC เสื้อเนื้อมาฝากเถอะ
ซื้อเนื้อมาฝาก
ว่าเสียเอารถมา
โลพุ่นน่ะ
ว่าเสียรถมาจอดนี่เอาบ่ได้จอดไว้พุ่นละ
เอามาตันทางเลยเพราะว่าเพิ่นให้ปิดทางเลย
ปิดเลย
เพิ่นให้ปิดทางเลย
เลยบ่ได้มีบ่ได้เขา
อ๋อพอจอดไปพุ่นละมันยังออกง่ายบ่ได้ถอยได้หยังยาก
เทียมหน่อย
ข้ามง่ายอีกแล้ว
สวัสดีพี่เปาไปไหนมา
สวัสดีครับ
ไม่เห็นทาง
ไป
ขั้นสมต่อได้บัด
ไปอัน นอนงานเมื่อคืนนี่แหละนอนอยู่บ้านแม่เพิ่นเขาก็ออกบางๆใบ
เปากินเนื้อบัดนี้
กินครับ แต่ว่าบ่กินดิบ
ทั้งขัวทั้งหมดมีนั่นอยู่นั่นเนี่ยเรามีเตา
แม่ก็บ่กินดิบคือกัน
เรามีทุกอย่างนี่เตาไฟฟ้าเตาหยังมีเบิดเลย
หมอเฮาก็มีอยู่ หมอเฮาก็มีอยู่แต่ว่าคันไฟบ่มีเฮาก็เฮ็ดบ่ได้
ของหมดมีนี่อยู่เจ้าเฮ็ดได้มาถึงขัว
ยากเลยน้ำขั้นตอนนั่นกระเทียมกระเทียมเลย
อืม
ปอกเปียก
แต่กระเทียมหน่อยนี่ดีอย่างหนึงคือมันฉุน
กินแห้งเนาะ
กระเทียมใหญ่บ่ปานใดดอกแต่ก็ใส่ได้
กระเทียมไทยนะมันจะหอมกว่า
เนี่ย เทียมมันจะน้อยๆนี่
มันหอม
ฉุนดีเลยนี่
นี่ก็ไปเป็นตะเข่าให้
บ่ปานใด
อืม
ไม่ตีขยันยางอยู่ดอกเนาะ
โอ้ยคันนี้คันมันเร็วแม่ก็ได้อยู่คันมันบ่อยแต่ว่าคันมันมืดแม่ก็บ่ไปเลย ฟ้าส้มผม ส้มผมส้มผมอันลูกไผ่ย่ากินปิง
อีหยังนั่นเอาหยังมาให้นั่น
มันถือถ้วยมาสิ
ถือถ้วยไหมยัง
เอาก็ว่าฟักเนี่ยเนาะ
ฟักเนี่ยนั่นเด้ฟักเนี่ย
ท่านก้อยบ่
คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้ครับอย่าลืมเขากลุ่มปิดนะครับ
อย่าลืมเขากลุ่มปิดมื้อนี้ด้วยเนาะ
มื้อนี้มื้อแรกครับ
ไลฟ์กลุ่ม
อันนี้เฮ็ดหยังสิขั้นส้ม
12 ถึง 20
ขั้นสม
เขียงก็คือว่าชื่อเขียงใหม่ไหมดีนะ
ครับตะกี้ก็มีเขียงใหม่อยู่
นี่ล่ะพี่น้องท้ายรถเป็นทั้งครัวเป็นทั้งห้องนอน
กลุ่มเด้อผู้ใดบ่ทันได้เข้ากลุ่ม
119 บาทมีใน
ชาร์จแบตบ่นี่ หรือเสียบปลั๊กรถ
หือ
เสียบรถบ่
แปลงแบต อ้อยต้นเอาขี้ไปใส่นั่น
ห่วยเสียบนะ
<laughs> นี่เฮ็ดทั้งเปลือกเลยมันทั้งหอมเนาะ
เอาทั้งเปลือกเลยบ่
ทั้งหอมเนาะ
กินแล้วมันยาก
<laughs>
ต้องใช้บี้เอาจั่งซี้ล่ะ ที่ให้ดีก็ตำแล้ว
จำได้ว่าปีนั้นอัน ตอนอยู่ในนี่แล้วในศาลาพักศพนี่ มาแล้ว ไอ้การบ่ได้มาอาจจะบ่ได้มาหรือเปล่า โดนแล้วเด้
เอาการกับเปานี่ผู้ใดอยู่ก่อนกันอยู่นี่
ข้อยอยู่ก่อน
เจ้
ข้อยอยู่พร้อมพ่อใหญ่โจเลย
โอ้
ข้อยอยู่ก่อนทุกคนก่อนพ่อแหลมอีก
ตั้งแต่สมัยพุ่นเลย
แม่น แม่ยายเก๋ปีนั้นแม่ยายเก๋ตำบักหุ่งขายอยู่หน้าเมรุแม่พอ
ปีปอกแป๊กปี
ไอ้
ปีปอกแป๊ก
บ่ไอ้สการมาหันมา ใส่เบิดเปียกกันเด้
ใส่ บ่เคยจักเทื่อนะใส่เบิดเปลือก
เบิดเปียกเจ้ายองออกแล้วเนาะ
เก็บซุมมันใหญ่ๆออกก่อน
อืม อีหลาไปไสลูก ไปเฮ็ดหยัง อ๋อสิไปหาศาสตร์นางติลูก เข้าไปติล่ะลูกย่างไปเลยนั่น นี่ย่างนี่ย่างไปนี่ก็ได้นี่ไป ไปโลดย่างเข้าไปเลยลูกไปย่างไปเลย
มาพี่ มาสิพาย่างเข้าไป
ไปน่ะไปกับอ้ายน่ะไป มาคือฝรั่งแท้ที่นี่
แม่บ่มาขาย ไอ้หมอลำ
อันนี้ลาบเฮ็ดไปแล้ว
ต้มเกลือก่อนนี่สิ
มันกระเทือนมาเรามาลงนี่รถ
เฮ็ดต้ม
เนาะ โคตรสว่าเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวผม มันบอกเฮาสิไปลงทางไหนบ่ว่าเอามาทางไหนนี่
เดี๋ยวของมานี่เดี๋ยว
เขามานี่บอก
แม่น
อันรถงามๆนี่เด้
เพิ่นตันเหรอเดี๋ยวน่ะนะ จอดค้าเหรอ
แต่ย่านโพด
แต่ย่านหยังเขากับนั่งอยู่นี่เบิดทุกคนเพ่นผ่านอยู่นี่ใช่ไหม
ไฟเดี๋ยวเขาสิไปต่อใส่
ใช่ก็ขอเสียบน้ำหมอลำเดี๋ยวจ่ายเงินให้เพิ่นเอา
ขายก๋วยเตี๋ยวมึงหม่งลง
สิขายใส่บัด
คือมาดีมา
มีหม่องสิลงนี่แล้ว
สายไฟก็ขอเสียบแล้วเพิ่นก็จ่ายเงินเพิ่นเอาตัว100 200กันมาเพิ่นตัว มาเสียบแค่ไฟซื่อๆ ถอนขันสมแล้วครับพี่น้อง
ท่านสมโอ้ผู้ถ่ายคลิปกับไทย
ปาดผงฟุ้งฟิ้ง
นี่ประเมินเอาได้นี่จริงๆมันตวงเด้
ฮะ
ตวง
อันนี้กาเอา
กะเอา
สวัสดีครับ
ครับครับ
สมหมูเอาสมหมู
FC ครับผม FC ครับโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย
เดี๋ยวเราก็จะเสาให้ไทยเราเด้เฝ้าไทยเด้อ
ทำอะไร
พ่อแม่น้องคุยงานกันจะ
ส้มติ
กี่วันได้กินเนี่ย
มือเดียวหั่นล่ะ
เลย
มือเดียวได้กินได้มั้นี่
ปกติกระเทียมจะไม่ให้เป็นแบบนี้นะ
ไปอ่ะ
แกะเปลือกออกหมดเลย
เออใส่สั่นละ สั่นละสั่นก็ได้ดอก
เมนูก้อย
เมนูส้มกับก้อย
อุ้ยหน้ามินินั่นก็ได้
ตลกเนาะแปลงฟันซื้อเขามาต้องอาบ
ครับสวัสดีครับ
ต้องมาเป็นเนี่ยตลก
อาบบ่ได้ตัวสกปรกเขาแปรงตะฟัน
เทียมหน่อยไปเลย
นี่ได้เท่า
โอ้
ห่วย
มื้อแลงอยู่เทิงเวเฮาใส่อีหยังบ่พ่อ มีอีหยังบ่มี ซ้อมมี
ซ้อมตลกนี่ล่ะซ้อมตลกมา
บ่เทิงห่านไหม
บ่แม่นเขาซ้อมเขาหรอบ่
บ่บ่ได้ซ้อมแล้วมันบ่ซ้อมสะดูแสดงโซ่หยังใหม่
แต่มาก็สิพาทีมงานซ้อมตลก
อ้าว ยุงบ่ได้มาเชิงกากมันติ
น้องมาขาย
โอ๊ย
โอ้ นึกว่าบ่มีคนถ่าย โอ๊ย
พี่น้องได้ยินหยังว่า สวัสดีจ้าโลโก้
โอ้ย ผักกะเหลากินกับหยังกะแซ่บ
โอ้ย เทียมไหม บ่ช่วงใจวะ
โก้คือได้มานำปอมแปมมื้อนี้
เออ เขาไปนอนรีสอร์ท
เขาไปนอนบ้านน่ะ
อีพอไปอีผักตับตับตับปอดมึงอีห่าผักข้ามมึงปุ๊บได้มันก็เสียง
เขาได้บัดนี้ ต้องมีเขานำได้บัดนี้
เข้ากันเด้ เข้าลูกว่าอันเด้
ข้าวเหนียว
เอา เดี๋ยวเวลาสิพามายามเนาะ แม่พี่น้องก็ไปขอไปเก็บกันครับ